สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับ ก็มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ที่บ้านบ้านป้านะครับนะ มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เข้าไปดูกัน
ขออนุญาตนะคะป้า
อ่านี่นะครับ
โอเคป้าสมอนบอกแล้ว
ก็
พอแล้วแหมสองรอบเลยอ่ะ ไม่ใช่คลิปเดียวเลยสองรอบ
ครับ
โอเค
พอดีพอดีที่บ้านข้าวเยอะแล้วไม่มีใครช่วยพ่อกับแม่
จ้าป้าสมอนก็บอกอยู่ว่ากลับกับใครป้าบอกแกไม่มีเพื่อนอ่ะพอดีพี่เสือกลับด้วยก็โอเคมีเพื่อน
ครับ
ก็ทางปลอดภัยป้าก็ว่าอย่างนี้
ครับ
โอเค ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเพราะสองรอบมันสองรอบแล้วกลับพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ไปทำบุญ
สองรอบแล้ว นี่นะครับ อือ
มาพร้อมกันเลยทีเดียว
ไม่ได้
เสือติดไลน์ตอนแรกอะ
เดี๋ยวไลฟ์ใช่ไหมอ่ะโอเคโอเค
ไลน์กินข้าวอยู่กับนิกกี้นะขอปลั๊กไฟพี่หน่อย
โอเคป้าไปนอนบ้าน ขอปลั๊กไฟจ้ะ
ครับผม
โอเค
ครับผม
จ้า
ครับสวัสดีครับพอออกแต่เช้าเลย
นั่งปลอดภัยนั่งปลอดภัย จ้าจ้าจ้าโอเค
อืม
ก็ทิ้งกุญแจล็อกบ้านไปไหนแล้วเนี่ย
อ้าวระวังป้าออกไม่ได้เด้อ
โอ้นี่ไงอยู่นี่
เนี่ยครับ ก็เป็นอ่าพี่เสือกลับแล้วเหรอครับ
ทางปลอดภัยอ่ะเสือก็ดูกันไปสองคนคุยกันหน่อยอย่าให้คนหนึ่งหลับแล้วกัน
ครับครับ
อืม
ถ้าคนขับหลับแล้วเป็นอันตรายเลยนะ
เดินทางปลอดภัยนะคะลูก
อืมคุณเดียวกัน
ตัวของเขาใครอ่ะของลุงเหรอ
ครับผม
อ้าวเหรอของลุง
ไม่ใช่ของผม
ลบลบลบ
นี่นะครับ
พี่โก้ลบ ลบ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 
นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ก็พี่เสือ ก็จะกลับพรุ่งนี้ตอนไหนครับ พี่เสือ
หกโมงเช้า
อ่ะไหนบอกว่าอย่าอย่าสม
ตีห้าไม่ได้หก
ตีห้าไม่ใช่เหรอครับ
ไปแล้วเช้า
ไม่ก็เดี๋ยวจะตื่นมาไลฟ์สดหนึ่งไลฟ์ก่อน
อืมนะครับอ่าตอนนี้ก็ส่งคุณนาทีกลับบ้านแล้วนะครับนะนี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยครับ FC ทุกทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวถอยถอยเลยครับ
โอ้แพ้รถดีมากนะเนี่ย อ่ะพักผ่อนแล้ว
ครับผมนี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับป้างั้นสวัสดีคร
จ้าสัวัสดีจ้า
บ เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้อีกพักหนึ่งเดี๋ยวก็เข้าบ้านแล้ว
เออนั่งพักนึงอีกอ่ะโอเค
ครับผมนี่ครับก็หลังจากที่ เอ่อคุณส่งคุณนาทีเข้าบ้านแล้วนะครับ ก็มาดูสถานการณ์หน้าบ้านหน้าร้านเอ่อแม่มาต่อยอีกนะครับ ว่าเป็นเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผม
ก็เลยบอกก็ไรนี่ไงบินมาแล้ว.
ก็เลยว่า
งานเลี้ยง
เนี่ยข้ามหัวยายมาตรงนี้
อืม
อันนี้ก็ไม่รู้นะ
เลย
แต่ป้าสมรบอกว่ามันผ่านหัวไปนะครับนะ
แสงอะไรยายไม่รู้เนาะ ข้ามมาตัวหนึ่งตอนแรกเขาอยู่ตรงนี้เป็นสิบเลยนะนี่อยู่ตรงนี้นี่
แต่อาจารย์จัดเลี้ยวนะครับมีไฟนะ
ผมมองมาผมก็เห็นประมาณสี่ห้าสี่ห้าดวงนี่แหละ
แต่ถ้าถ้ากล้องถ่ายกลางคืนได้กล้องใหญ่
เขาเขาวิ่งสวนกันเลยนะเขาบินสวนกันน่ะ
ปี
อืม
มันไม่ใช่แสงนะมันเป็นตัว
พี่เสือปี พี่เสือจะมาอีกไหม
สัตว์วิ่งสวนกันนะ
อ๋อ
พี่เสือจะไปแบบ
มันเป็นบินไปบินมาน่ะบินสวนกัน
อันนี้คือ อันนี้คือเห็น
เห็นจริงๆนี่กล้องนี่ยาย
อ๋อ
ไปทำนาวันตอนนี้เหรอ
จะเข้าไปดูอยู่นี่ว่าแต่ว่ากล้องกล้องยายถ่ายชัดหรือเปล่ายายไม่รู้
แต่ว่าผมไม่เห็นนะผมไม่เห็น ไหนลองเปิดดูเปิดดูหน่อย
ภูเขาเนอะจะไปเกี่ยว
นะ เพราะว่ายายจะดูอยู่นี่
เพราะว่า
เปิด เปิดดูหน่อย
มันมันสอบภูเขาได้เนาะ
ไม่มีคนช่วยพ่อกับแม่ไงอยู่
นี่ไงนี่
ไหนไหนไหน
กันสอง
แต่ว่ากล้องยายมันจะชัดไหมก็
ไหนไหนเปิดเปิดดูกว้างๆ
ลงมาใน
นี่ไงนี่
รวนภูเขาเลยนะที่ผม
นี่ครับก็ดูนะครับ
ประมาณสองอาทิตย์ก็เสร็จแล้วแหละที่เสือต้องดูนะ
FC
โอ้ นั่นไง แสงสปอตไลท์
น่าเห็นไหม
สองเดือนเนาะ
ไหนยังไม่เห็นอะไรเลย
แน่ล่ะ เอา
จอมืดแล้ว ไหน
ช่างพงลากกอกกับกก
ไหนครับไหนครับไหนนะ
เยอะนี่มันอยู่ตรงนี้อยู่ช่องนี้พอดีนี่ช่องตรงนี้นะ
โอ้ยเนาะ
นี่มันมีตัวนี้
ไหนไม่เห็นอะไรเลย
อย่าบอกให้คุยหัวไหล
ไม่เห็นอะไรเลยนะครับนี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับ
กล้องยายไม่ชัดอาจอาจจะไปดูของ
นะครับ
น่าเห็นไหมยายบอกว่าบนหัวยายก็มียายบอก
อีพอต้องทำคอนเทนต์อัน
นะครับ
พอมันบินมาพอดี
นี้
ก็
ช่าง
ยายเห็น
ไลน์นี้นะครับก็คลิปนี้นะครับ
พง ยอดยางเอากระโดด
ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ปียอด